นะครับ เอฟ ซี กุดโง้งนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี สมุนไพรบำรุงไก่ชนเลี้ยงไก่ออกชนสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้พี่นะครับวันนี้ผมพามาชมเลยนะครับว่า เราเนี่ย สมุนไพรเยอะไหมนะครับผมมีพี่ๆหลายคนนะครับผมที่ทักเข้ามาถามว่า เราใส่สมุนไพรจริงไหมนะครับจริงแท้แน่นอนขนาดไหน วันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะพามาดูแบบมุมใหญ่ๆเลยว่าเราใส่เยอะขนาดไหนเพราะว่า บางทีของมันเยอะผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาให้ดูนะครับวันนี้นะครับ ว่างพอดีนะครับผมผมว่างพอดีก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยวเราลองมาทำให้ลูกค้าดูดีกว่านะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ดูเลยว่าเป็นยังไงเนาะ ดูดูเลยนะครับ โอเคนะครับอันดับที่สองนะครับผมพามาก่อนเลย ว่า มันปลอดภัยไหมกินได้ไหมนะครับผมนี่คือสมุนไพรนะครับผมที่เราสกัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเรามารวมกันทั้งหมดนะครับผมปั้นนะครับผมเป็นก้อนให้ไก่กินนะครับผมมาดูความปลอดภัยนะครับอ่ะดูนะครับผมอันนี้นะครับผม ว่าปลอดภัยไหมนะครับไก่กินได้ไหมนะครับผมดีไหมนะครับ อันนี้นะครับผมนะครับ ผมกินนะครับ ผมกินได้ไก่กินได้ไม่ต้องห่วงครับ รับประกันนะครับผม ทีนี้นะครับไก่เมื่อได้ขนาดนี้แล้วครับสมุนไพรขนาดนี้รับประกันความคึกแน่นอนเห็นผลในเจ็ดวันแน่นอนครับสมุนไพรบำรุงไก่ชนนะครับผม ทีนี้ พี่ๆถามว่าสมุนไพรเราเนี่ย กี่ในหนึ่งกระปุกเนี่ยมีกี่เม็ดนะครับได้เก้าสิบเม็ดนะครับผมเก้าสิบเม็ดนะครับ เก้าสิบเม็ดนะครับผมกระปุกละเท่าไหร่กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้ผมคือเอาใจลูกค้าเลยนะครับผมเอาง่ายๆเลยสองกระปุกเนี่ยผมส่งให้ฟรีละไม่ต้องอะไรมากมาย ส่งให้ฟรีเลยนะครับผมสองกระปุกนะครับผมสองกระปุกขึ้นไปนะครับเราส่งให้ฟรีแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมห้ากระปุก สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มพี่ นะครับผม ก็ยังไงก็มีเบอร์ติดต่อนะครับผมศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่งนะครับผมทักมาโทรมานะครับผม เบอร์นี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับผม สมุนไพรมีอะไรบ้างเอาคร่าวๆเลยดีกว่านะครับผม มีเพชรกลับนะครับผมเพชรกลับกระชายดำนะครับผมเนี่ยเพชรกลับนะครับผม อันนี้คือเพชรกลับนะโอ้โหพวกนี้บำรุงบำรุงร่างกายดีมากเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับผมกระชายดำนะครับผมกระชายดำก็รู้กันอยู่แล้วว่าบำรุงกำลัง มหากำลังเลยนะครับผมอ่าแล้วก็บำรุงพวกพวกเลือดนะครับผมพี่มาดูนี่ ดูสมุนไพรพี่นะครับผม พวกนี้จะเป็นนางคำนะครับผมพวกว่านชักมดลูกนะครับผม พวกนี้คือสุดๆนะครับผม สิ่งที่เรา ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกบอระเพ็ดนะเนี่ยบอระเพ็ดเลยนะครับผมแท้ๆนะครับ สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีเยอะจริงๆนะครับผมเราใส่ให้เยอะมากมีแต่สมุนไพรบำรุงกำลังนะครับผม บำรุงกำลังล้วนๆนะครับผมไก่จะคึกภายในเจ็ดวันผมรับประกันนะครับผม ขี้ไก่จะสวยตื่นมานะครับ เอาง่ายๆเลยพี่ไก่ใครหน้าซีดเลี้ยงยังไงก็ไม่สดเลี้ยงยังไงก็ไม่คึกลองเอาสมุนไพรของเราไปเลี้ยงดูพี่กระปุกละแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นกับสมุนไพรขนาดนี้ไม่มีใครทำให้ ผมนะครับเป็นคนเลี้ยงไก่ออกชนนะครับผมเมื่อผมทำสมุนไพรผมก็อยาก ให้มันดีที่สุดเพราะว่าผมก็เลี้ยงไก่ตัวเองนะครับผมก็พามาดูนะครับผมสมุนไพรบำรุงไก่ชนนะวันนี้ผมว่างเนาะพี่เนาะพามาดูเลยนะพามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสมุนไพรแท้ไหมนะครับผม ดูเอาพี่นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าใครชอบเลี้ยงไก่ชนโดย ใช้สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมทักเข้ามาหากันนะครับผม ถ้าใครแบบไม่ได้ชอบแบบสไตล์วิทยาศาสตร์เนาะเพราะว่าผมชอบ สไตล์ สมุนไพรพื้นบ้านของเรานี่แหละนะครับผม มันไม่มีผลเสียต่อไก่ ไก่ชนมาก็ฟื้นตัวเร็วนะครับผมนี่แหละครับผมสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ยังไงก็ ขอฝากพี่ๆนะครับผมไว้ด้วยนะครับผมกับสมุนไพรบำรุงไก่ชนของเรานะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ที่นะครับผมที่นะครับผม สนับสนุนนะครับผมของผมเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากหน่อยนะครับผม สมุนไพรบำรุงไก่ชนสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูตรปลาช่อนปลากั้งแท้นะครับพวกนี้สูตรสิบสองยกเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆขอบคุณครับผมฝากติดตามด้วยครับ